อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะจ๊ะ มาวันนี้เรามีอีกหนึ่งคันเข้ามาก็คือ เป็นตัวฟูโซ่นะครับ เป็นตัวฟูโซ่นะครับว่าสองเจ็ดเนาะ หก ดี สิบหก เทอร์โบนะครับ แต่คันนี้แปลงมาเป็นอินเตอร์ นะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของน้ำนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องน้ำกันนะครับน้ำในที่นี้ไม่ใช่น้ำเมาน้ำอะไรนะ คือน้ำระบายความร้อนนี่แหละนะเห็นอะไรเขียวๆไหม นั่นน่ะเห็นไหม ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับรถทุกคันเป็นเกือบทุกคันนะครับ เวลา รถใช้เป็นนานๆเนี่ยส่วนใหญ่ออยจะมีปัญหาเรื่องผุกร่อนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกติมากนะครับเป็นเรื่องปกติเลย แต่ที่มันสำคัญสำคัญก็คือถ้าเกิดว่ามันได้รั่วนะครับปัญหาของมันจะเกิดขึ้นกับตัวรถเนี่ยเยอะ หลายๆอย่างนะครับเครื่องพัง ความร้อนขึ้นนะครับฝาสูบแตก เครื่องน็อกนะครับถ้าเรามองไม่เห็น เพราะว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีที่วัดแรงดันน้ำ นะครับ มันไม่เหมือนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันยังมีสวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่ทำงาน สวิตช์ไฟก็จะโชว์ การูปน้ำมัน ครับผมก็ในส่วนตัวนี้ถ้ามันได้ อ่ารั่วซึมตามท่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นตามหม้อน้ำ นะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยเวลาเราขับรถไปเนี่ยเราอาจ ไม่ได้ลงมาดูนะครับนี่แหละเป็นสาเหตุที่รถบรรทุกนะครับถ้าส่วนใหญ่เขาจะจอด รถรถเก่าๆนะ หรือรถใหม่ก็ตามเขาจอดหมดแหละแต่ถ้าเป็นรถเก่าๆเขารู้เนี่ยเขาจะจอดลงมาดูมาเช็คนะครับว่ามันรั่วตรงไหนอะไรไงไหม ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มนะครับเห็นน้ำมันหยดเขานึกว่าน้ำมัน นะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นน้ำเขาก็เลยรีบมานะครับถ้าไม่รีบมาก็คือจบเครื่องพังแน่ๆนะครับ รูเล็กๆอ่ะเท่ารูเข็มอ่ะ เออ ทำให้เสียตังค์ได้ ในราคาหลัก หลักหมื่น นะครับหลักหมื่นเลย ค่าของเนี่ยบอกไว้ก่อนอ้วกแตกอ้วกแตนแน่วิ่งมาทั้งปีสิ้นปีนี่กะกะว่าจะแบบฉลองหน่อย ไม่ได้ฉลองหรอกเอาเงินมาซ่อมแต่รถนะ รถเนี่ยสมชื่อรถจริงๆรถแล้วรถอีกเออ อย่างอื่น <laughs> อย่างอื่นไม่ลดเลย <laughs> ลดลงเรื่อยๆเลยรถเนี่ยอืมไม่มีเพิ่มเลย นะครับแล้วก็รถใคร ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะครับรถใหม่ก็รั่วได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพนะครับถ้ามีออยพวกเนี้ย ถ้าระยะเวลามันอยู่เกินไปประมาณเจ็ดถึงเจ็ดปีขึ้นไปนะผมให้เลยว่า มันจะแทบ บางทุกคันนะครับยิ่งเป็นรถเก๋งเนี่ยผมเห็นบ่อยๆก็คือปั๊มน้ำ หรือรถยนต์เนี่ย ปั๊มน้ำเนี่ยมันจะเป็นมีเนียมนะครับมันบางเนาะ ถึงเวลาไปขึ้นมาแล้ว ผุบ้างกร่อนบ้างแล้วก็ซีลรั่วนะครับรถยนต์รถเก๋งส่วนใหญ่จะเจอบ่อยเพราะว่ามันร้อนนะครับ มันร้อนปั๊มน้ำมันชอบรั่วพังมาทีมันก็หลายตังค์นะ เวลา เครื่องพังมาไอ้ปั๊มน้ำพังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เครื่องพังอะเยอะนะก็เรื่องน้ำนี่สำคัญมากมาเดี๋ยวขออนุญาตแกะกันก่อนนะแกะเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ <coughs> อ่ะโอเคอันนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เป็นไง สภาพนะครับผมรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมน้ำมันมันถึงเยิ้มเยอะนะ ผมรู้แล้ว อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมอธิบายทีหลัง อ่ะสังเกตอันนี้เห็นไหมที่เขาเปลี่ยนใหม่เพราะมันทะลุนะครับเพราะมันทะลุ อันนี้รอยเขาเพิ่งไปยามาตอนตอนที่มาจอดแล้วนะเพราะว่าเขาจะลองดูว่ามันจะอยู่ไหมมันไม่อยู่หรอกเพราะว่าน้ำมันเยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้ำมัน มันผายน้ำออกแล้วค่อยใส่ไอ้ซีเมนต์เหล็กอ่ามันจะหายอยู่นะ มาดูด้านในกัน นี่ เห็นไหม ดูสภาพนะครับเห็นไหม มันมันผุไปตามกาลเวลาเห็นไหมลึกๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยน้ำมันกัดได้นะครับน้ำมันกัด มีเนียมได้เพราะบางทีน้ำของเราอ่ะ มันอาจจะเป็นไม่ใช่น้ำเขาเรียก น้ำน้ำฝนนะครับทุกวันนี้เขาก็ใช้น้ำเติมกันทั้งนั้นแหละแต่บางทีมันไปโดนน้ำที่ไม่ดีเท่าไหร่ ดูสังเกตดูนะเห็นไหม เนี่ยทางนี้หนักเลยเห็นไหมเป็นรูเลยเห็นไหม พร้อมจะทะลุได้ตลอดเวลานะครับ อ่า นี่ นี่เห็นไหมโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมแล้วทีนี้ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีอาการน้ำรั่วกลางๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ว่าท้ายปั๊มนะครับถ้าเราเห็นแล้วเราสามารถอุดได้ก่อนได้นะครับแล้วก็รีบ หาช่างแล้วก็รีบเปลี่ยนเลยทันทีเพราะไม่งั้น แค่รูแค่เท่ารูเข็มเนี่ยอาจจะทำให้หมดตังค์ได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูของใหม่กัน นะครับนี่เป็นของใหม่นะนี่ นี่เป็นของใหม่นะครับ ก็ของใหม่นี่ก็จะดูดีกว่านะครับดูดีกว่าเรามาดูตรงนี้กัน นี่เห็นไหม มันจะเรียบอย่างนี้เลยนะครับมันไม่ได้ผุเหมือนอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู ของใหม่นะครับอันนี้ของเก่าเห็นไหม เป็นยังไงของใหม่ก็จะเต็มอย่างนี้นะครับไม่มีรูไม่มีรูยกเว้นพวกรูน้ำมัน นะครับต่างๆมันจะมีรูอยู่นะ ก็สภาพนี้แหละถ้าสภาพนี้ผมแนะนำนะครับถ้ามันรั่วถ้าถอดออกมาแบบนี้แล้วแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ นะครับแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ สังเกตดูรูมันลึกมากเลยมันพร้อมทะลุได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะแล้วทีนี้เรามาพูดกันเรื่องที่น้ำมันมันรั่ว พี่ตุ๋ย ผมรู้แล้ว ไอตอนทำเครื่องเขาได้รื้อออยไหม
จำไม่ได้แล้ว
เหรอ น็อตไม่แน่นทั้งตัวเลยพี่
มันคลายเลย
มันมีสิทธิ์ที่จะคลายได้น้ำมันมันเลยเยิ้มออกออยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
ไอตรงรูตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยออกหมดเลย มีตัวหนังมีแน่นตัวเดียวคือตัวนี้ ในรูเนี้ยมีตัวหนึ่งที่เหลือหลวมอันนี้ก็หลวม มือบิดออกเลย เออ
ไม่ แสดงว่าเปลี่ยน oil เขาไม่ได้ไขซ้อม
ไม่ได้ซ้อมปกติแน่นนะพี่ ปกติมันจะแน่นมากนะมันไม่ค่อยคลายหรอก
คือไขมา ไขมามันไม่ค่อยซ้อม
เออ
มันไม่ได้ไขนั่นเกิน
อืม เนี่ยอย่างเนี้ยผมก็ต้องซ้อมนะของใหม่เนี่ยใช่ต้องอัดเพิ่มเออนั่นแหละ เนี่ยเราไม่อยู่ นะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูที่ข้างรถกันนะครับยังเรามีตัวใหม่มาใช่ไหมครับ ผมแนะนำนะครับใครซื้อของใหม่เอาอีกทีหนึ่งเพื่อมั่นใจเลยอ่าเพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวไปดูกันที่ข้างเครื่องนะว่ามันจะเป็นยังไง สภาพข้างเครื่องก็ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย ผมถือว่าภายในเครื่องสะอาดนะครับไม่มีคราบแบบเนี้ย ขี้ตะกัน เกาะเยอะนะครับผม ก็นี้ก็จะมีพวกโอลิงนะอันนี้ยังไม่ได้แกะออกอันนี้ยังไม่ได้ขูดปะเก็นนะครับเราต้องขูดปะเก็นเปลี่ยนปะเก็นด้วยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเกลียวนะครับทำความสะอาดเกลียวเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่ทำความสะอาดเกลียวเนี่ยเวลาเราไขเนี่ยมันจะ ขี้มันจะดันออกมาพอขี้มันดันออกมาแล้วมันก็จะไปโดนปะเก็นแล้วปะเก็นมันก็จะ เขาเรียกอะไรมันจะไม่สนิทกันนะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดชุดนี้ให้เรียบร้อยเลยที่มันเขอะๆนะ อันนี้มีเปลี่ยนฝาออยแล้วก็มี เอ่อเปลี่ยนลูกยางฝาครอบวาล์วนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงขอจัดการตรงนี้ก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน
อย่างนี้เองผมวิ่งเลย
อ่ะนี่โอเคของใหม่นะผมยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะ ผมจะซ้อมเกลียวให้ดูว่ามันจะจริงอย่างที่ผมพูดไหมว่า ทำไมเราซื้อมาเราต้องไข เพิ่มมา มาดู นะ อ่ะนี่นะ เดี๋ยวผมจะซ้อมนะครับ ดูนะ ชัดไหมเนี่ยอ่าดู ดูมือผม เห็นไหมมันไปได้อีกเห็นไหม นี่ไม่ยังผมยังไม่ออกแรงนะนี่เห็นไหม เห็นไหม มันไปนะครับมันไปนะครับซื้อของใหม่มันก็ต้องซ้อมนะครับ คุณอย่าไปมั่นใจว่าเขาขันมาแน่นนะครับ อ่าดูนะ อ่าประมาณนี้พอนะครับเพราะหนึ่งก็คือมันเป็นมีอลูมิเนียมนะครับถ้าเราขันแรงมากเกินไปมันมีสิทธิ์แตกได้ นะครับมันมีสิทธิ์แตกได้ นะ เออจริงๆอ่ะมันเป็นโอลิงลูกยางอ่ะถูกต้องแล้วแต่ว่าเวลาเราซื้อมาใหม่อ่ะเราก็ต้องซ้อมนะครับซ้อมเกลียว ให้เขาด้วยนะครับ ทะเลอร์ทะล่าใส่อย่างเดียวไม่ได้นะครับโอ้อันนี้ตัวเล็กนะหนึ่ง ผมจะซ้อมให้ดูเลยอันนี้ ผมอาจจะตัดต่อเพราะว่าช่วงที่ผมวางกล้องนะครับช่วงที่ผมวางกล้องผมอาจจะตัดออก แล้วก็จะให้ดูตอนนี้เลย ผมไม่ได้แกล้งนะผมไม่ได้แกล้งผมพูดจริง มา ทีนี้เรามาดูไอ้ตัวหกเหลี่ยมกันนะครับผมอาจจะตัดต่อช่วงที่ผมวางกล้องเมื่อกี้นะ เออ อ่ะดูนะเหลี่ยม ถือว่าเล็กไปแต่ว่าใช้ได้อยู่ ไหนไม่โฟกัสเลย โฟกัสอะไรเนี่ย เอา อันหนึ่ง กล้องก็พอกล้องอ่ะอ่ะนะ ดูนะ เห็นไหม เห็นยัง เห็นหรือยัง เห็นยังเห็นไหมมันไปได้อีกนะ อ่ะแล้วก็พอแค่นี้นะครับเพราะเป็นมีเนียม เห็นไหมไปอีกนะก็ดู นะ ของใหม่อ่ะทุกตัวนะครับที่มันเป็นแถมมาให้เราเนี่ย เราต้องซ้อมนะครับเราต้องซ้อมเอาให้ชัวร์ๆเลยนะฮะ เอาให้ชัวร์ๆเลย เนี่ยมันเป็นโอลิงลูกยางมันเป็นลูกยางนะครับซ้อมประมาณนี้นะครับอย่าซ้อมอย่าซ้อมแรง อย่าไปซ้อมแรงเดี๋ยวโอลิงมันจะขาดเอานะครับเดี๋ยวโอลิงมันจะขาดเอาจริงๆพวกเนี้ยผมอยากให้ใช้เป็นแหวน ซะมากกว่า เออนะไม่น่าใช้โอลิงเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมถอดออกมาดูใหม่ เนี่ยเห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเป็นแหวนนะมันจะแน่นนะครับเป็นแหวนมันจะแน่นแต่ถ้าเป็นลูกยางเนี่ยถ้าลูกยางมันแข็งขึ้นมาเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะรั่วได้ นะครับนี่เห็นไหม มันเป็นลูกยางแล้วทีเนี้ยจริงๆอ่ะมันต้องมีบ่ารับนะครับแต่มันไม่มีบ่ารับมันก็เลยปิ้นมันก็เลยปิ้นออกมา ปิ้นออกมาด้านนอกมันทำให้อาการรั่วเกิดขึ้น แล้วทีเนี้ยปัญหาของมันนะ เวลาลูกยางมันแข็งอ่ะ มันเหมือนเราขันน็อตไม่แน่นเข้าใจไหม เออมันก็จะคลายแล้วมันก็จะรั่ว นะครับ เออเราก็ไม่มีแหวนด้วยของของเก่าก็เป็นโอลิงเหมือนกันนะครับเป็นโอลิงเหมือนกัน อันนี้แน่นแล้วเดี๋ยวตัวนี้เออ เห็นไหม ขันมากก็ไม่ได้ ทุกอย่างขาดนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ต้องขันเข้าไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็พอนะครับอ่ะโอเคผมถือว่าแค่นี้นะ แต่อนาคตมีสิทธิ์รั่วแน่นอนผมบอกไว้ก่อนเลย นะครับมีสิทธิ์รั่วแน่นอนอันนี้ก็ไขได้นะครับ เห็นไหม ไปนะครับไปเนี่ยเออประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องเยอะ อ่าโอเค มั่นใจแล้วว่ามันอยู่ก็คืออยู่นะครับอยู่ก็คืออยู่ อ่าโอเค เนี่ยเราก็มาเช็คดูว่ามันปิ้นเยอะหรือปิ้นไม่ปิ้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ปิ้นนะครับปิ้นแต่ว่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ถ้าผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมจะเอากาวโอบอีกทีหนึ่งนะครับเอากาวโอบอีกทีหนึ่งเนี่ย โอเคนี่ใช้ได้นะครับจริงๆอ่ะมันต้องใช้เป็นแหวนนะครับเป็นแหวน แหวนเหล็กนะครับ ถ้าแหวนทองแดงอ่ะมันจะโอเคมันจะไขได้แน่นมากนะครับ คือเวลาถอดแทบไม่ออกหรอกเกือบได้ลนแฟะเกือบได้ลนแก๊สนะครับ เกือบได้ลนแก๊สไอเนี่ยเอามือหมุนออกได้เลยเนี่ยตัวเก่าเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เอามือหมุนหมุนออกได้เลยมันเป็นโอลิงอ่ะโอลิงมันแข็งได้ไหม เออมันก็เลยรั่วนะครับ เฮ้ย เรื่องแค่เนี้ยถ้าไม่เช็คนะ ปัญหาบานปลายแน่บอกไว้ก่อน